สวัสดีครับผมเจียมพานุวัฒน์นะครับ wansaitour พาเที่ยวนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็อยู่ที่บริเวณบึงพลานชัย แล้วก็อยู่ตรงข้างหลังผมนี่ก็เป็นหอโหวดนะครับ ก็ตรงนี้เป็นส่วนของบึงพลานชัยด้านหลังนะครับเราจะมองเห็นหอโหวดอยู่ด้านหลัง นะครับตัวนี้ด้านหน้าของผมก็คือบึงพลานชัยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นจุดท่องเที่ยวเป็นไฮไลท์แห่งใหม่นะครับ ของร้อยเอ็ดก็ น่าจะเป็น ต้นมกรานะครับ จะเป็นช่วงที่เขาจะเปิด grand opening นะครับ ที่จะให้ขึ้นไปชมมาดูด้านนี้ครับ ครับ ครับหอสูงร้อย หนึ่ง เมตรนะครับ ก็ประมาณสามสิบ สามสิบเจ็ดชั้นนะครับ ก็เขาจะเปิดให้ชมก็ประมาณมกรานะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนที่ชั้นที่สามสิบสามขึ้นไปจนถึงสามสิบเจ็ดก็จะเป็นชุดที่จุดที่ชมวิวครับที่จะเปิดให้ขึ้นไปนะครับ ให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปได้ครับแต่ก็รอนะฮะเราใจจดใจจ่อตอนแรกก็นึกว่าเดือนตุลานี้นะครับนึกว่าจะได้นะครับหรือว่าเห็นบอกว่าเลื่อนไปธันวาผมว่า สรุปแล้วก็ลองถามเจ้าหน้าที่ดูก็ดูแล้วครับว่าเขาบอกว่าน่าจะเป็น ปลายธันวาหรือมกราเดี๋ยวก็จะกำลังหาวันนะครับก็ทุกอย่างกำลังตกแต่งภายในให้เรียบร้อยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ผมจะได้เที่ยวเป็นจุดเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ขอบคุณครับ